สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับเพลงเพลงหนึ่งของ Loso นะครับซึ่งต้องย้อนไปเลยนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงพันทิพย์ในอัลบั้มปกแดงนะครับเป็นเพลงโปรโมทเลยสมัยที่ Loso ออกปกแดงอ่ะตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณม.ต้นนะครับเราเพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์ด้วยนะครับแล้วผมได้ยินเพลงนี้มาจากโทรทัศน์นะมาจากโทรทัศน์แล้วก็ได้ดูคาราโอเกะเพลงนี้นะครับผ่านโทรทัศน์พบว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบดูคาราโอเกะไม่ได้มีอะไรแบบหรูหราหรือว่าถ่ายเป็นวิวสวยๆนะครับแต่ว่ามันมีความดิบแล้วก็มีความแบบสะใจมากๆนะครับเปิดตัวเลยครับพอคาราโอเกะเล่นมาปุ๊บเนี่ยพี่เสกจะนั่งอยู่บนเตียงนอนนะครับแล้วขาพี่เสกข้างนึงอ่ะจะพาดไปที่มาแชลนะครับโอ้โหแล้วก็แหกขาแบบช็อตนั้นน่ะมาปุ๊บแบบเท่มากๆแบบโอ้โหจดจำมากๆนะครับผมแนบรูปประกอบไว้แว็บหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้แนบคาราโอเกะ เอ็ม วี มานะเพราะว่าเนื่องด้วยลิขสิทธิ์เพลงนะครับก็จะแนบรูปประกอบแล้วกันนะฮะเล็กน้อยอันนั้นคือฉากเปิดตัวมานะครับโหแบบพี่เสกนั่งบนเตียงนอนฉีกขาแล้วก็เท้าอีกข้างยันมาแชร์ไว้นะครับเท่มากแล้วก็ทั้งสามคนนะครับพี่เสกพี่รัฐพี่ใหญ่เนี่ยจะเล่นอยู่ในห้องนอนนะครับเป็น feel ที่แบบมันมากๆนะครับถ้าหลายคนได้ดูจนจบเพลงนะครับมันจะมีหลายๆฉากที่แบบตาตึงใจนะครับตอนแรกพี่เสกแบบเล่นมาก่อนใช่ไหม อ่าเล่นมาเล่นมาแล้วก็นั่งเล่นเสร็จปุ๊บยืนนะครับพอท่ายืนเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่ามันจะมีหลายท่วงท่าที่เท่ไปหมดเลยนะครับมีทั้งแบบร้องกับไมค์ด้วยนะครับแล้วก็เชิดเชิดหน้าหน่อยนะฮะแล้วก็ร้องแบบไม่มีไมค์ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะท่อนฮุกทุกคนสังเกตมือขวาของพี่เสกในคาราโอเกะไว้นะครับพี่เสกจะดีดรัวลงอย่างเดียวนะจะดีดเป็น อย่างนี้นะครับแล้วก็สะพายกีตาร์ต่ำๆอ่ะเป็นอะไรที่แบบโหโคตร feel อ่ะทุกคนแล้วในการที่ดีดลงอย่างนี้นะจะบอกว่าตอนแรกๆผมหัดผมเล่นไม่ได้นะคือมือขวาผมล้ามากผมไม่สามารถดีดรัวได้ขนาดนั้นจนจบฮุกแรกแล้วไปฮุกต่อไปอะไรอย่างนั้นนะครับตอนแรกๆผมเล่นเป็นลงขึ้นลงเป็นอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าที่พี่เสกดีดอ่ะที่ผมเห็นในคาราโอเกะ อ่าดีดลงรัวๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วแบบโห feel มากครับอ่าแล้วพอช็อตโซโล่นะครับตอนโซโล่อ่ะพี่เสกจะแบบเด้งตัวเด้งตัวอย่างเงี้ยถ้าทุกคนเห็นนะกล้องมันจะเป็นมุมเสยนะครับมุมเสยขึ้นมามันจะเห็นด้านด้านล่างขึ้นมาทางด้านบนแล้วพี่เสกจะแบบอ่านตัวแล้วก็โซโล่ นะครับแล้วก็ท่อนที่แบบเป็นโน้ตรัวๆนะครับแบบติ้ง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 แบบเนี้ย อ่าพี่เสกจะร้องตามไปด้วยนะเด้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 อย่างเงี้ยตามไปด้วย โอ้โหแบบ feel มาก feel มากนะครับผมดูวนเป็นร้อยๆรอบแล้วนะทุกวันนี้ก็ยังไปดูอยู่นะครับมันประทับใจนะมันเท่มากๆนะครับแล้วพี่ใหญ่ตีกลองก็แบบโอ้โหสะบัดแล้วพี่รัฐก็ยืนเท่ๆนะครับมันก็เป็นแบบฉากแบบตาตึงใจนะครับแล้วก็มุมกล้องต่างๆนะครับทั้งมุมบนมุมเสยนะครับมุมกลางนะครับอย่างที่บอกมันเท่ตั้งแต่เปิดตัวมาแล้ว นะครับเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะทำคลิปนะครับบ่งบอกความรู้สึกส่วนตัวของตัวเราเองเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับเพลงโปรดแต่ละเพลงนะครับแต่แต่เพลงนี้ผมให้แบบเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ผมเริ่มเล่นกีตาร์แล้วผมก็ติดตามโลโซมาตอนนั้นนะครับโลโซเนี่ยวงดนตรีร็อกอันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนลองดูครับแล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะฝากท่อนเนี่ย power chord โหเป็นอะไรที่มันมากแต่ต้องดีดลงอย่างเดียวนะมันจะเป็นอะไรที่มันแต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับจะล้าๆหน่อย เนี่ยดีดไปตามคอร์ด เนี่ยลองฝึกดูนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ